โห เลอะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถอดเสื้อมา เดี๋ยวซักให้
อะไรนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะคุณล็อบพลอยเกรงใจนะคะ
จะเขินอะไร เลอะเยอะขนาดเนี้ย กว่าจะเดินถึงห้องอีก อ่ะ ใส่นี่ก่อน
ขอบคุณค่ะคุณล็อบบอสของพลอยใจดีที่สุดเลย
อ๋อ sorry จ้ะ
เสร็จแล้วนะคะ
อ๋อ โอเค เสื้อ พี่เพียว
เฮ้ย คุณเพียวคะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เพียว พี่เพียว